สวัสดีจ้าจอยพารวย Channel จ้าสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้าสวัสดีพี่พี่เพื่อนเพื่อนบ้าน YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านจ้า มื้อนี้จ้าจอยก็มีแนวทางฮานอยสูตรแยกสี่นอยวันที่สิบสี่เดือนสาเดือนสี่เนาะจ้าสองห้าหกห้ามาให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมตามเคยเนาะจ้าสำหรับผลสรุปวันที่สิบสามจ้ากับแนวทางฮานอยสูตรแยกสี่นอยเนาะจ้านอยเฉพาะกิจจ้าหนึ่งสองหนึ่งรูดจ้าผลสรุปบน หกศูนย์สาม สองตัวล่างเจ็ดสามนอยเฉพาะกิจรูดไปเนาะจ้าพิเศษจ้าหนึ่งศูนย์รูดผลสรุปจ้าบน แปดเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์นี่มาตัวกับศูนย์เจ็ดเนาะจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้าเด่นศูนย์รูดศูนย์มาจ้าสองตัวล่างน้อยพิเศษศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์จับคู่รูดไปเนาะจ้าเนาะพี่พี เอฟ ซี จ้าเด่นศูนย์รูดศูนย์มาเนาะจ้าน้อยพิเศษสายรูดสายวิ่งของเราได้บนล่างเลยเนาะจ้าปกติจ้าห้าสี่รูดผลสรุปจ้าบนแปดหกสี่หกสี่จับคู่สี่เก้าเนาะจ้าเก้าตีลังกามาเป็นหกอีกแล้วจ้าพี่พี เอฟ ซี จ้าเด่นสี่รูดสี่มาเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งของเขาเขาเนาะจ้าหกสี่น้อยปกติจ้าสองตัวล่างหนึ่งหก หนึ่งหกรูดไปเนาะจ้า วี ไอ พี จ้าหกห้ารูดผลสรุปจ้าบน ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดให้หกเจ็ดเนาะจ้าเก้ากับหกนี่คือหมักตีลังกาบ่อยแท้นี่ รูดไปเนาะจ้าสองตัวล่างสามศูนย์สามศูนย์กับรูดไปเนาะจ้าเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้ายินดีกับ พี พี เอฟ ซี ที่ตามแนวทางฮานอยสูตรแยกสี่นอยวันที่สิบสามเนาะจ้าเข่าน้อย พิเศษเนาะจ้าเจ็ดศูนย์ตัวกลับเนาะจ้าศูนย์เจ็ดจ้าสายรูดสายวิ่งของเฮาเข่าตรง ตรงตรงเต็มเต็มเนาะจ้าวีพิเศษเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งของเฮาก็สิได้สองน้อยเนาะจ้าน้อย ปกติพร้อมเนาะจ้าหกสี่จ้า คำเตือนจ้าคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้าสำหรับวันที่สิบสี่กับแนวทางฮานอยสูตรแยกสี่นอยจ้าวันนี้นอยเฉพาะกิจเด่น แปด เจ็ดรูดจ้า แปดมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เจ็ดจ้าเจ็ดมีเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งจ้า เจ็ดสอง พิเศษจ้าพิเศษเด่น สี่ สามรูดจ้าสี่มีสี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าสี่เก้า สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดจ้ะ ปกติจ้าปกติเด่น เจ็ด หกรูดจ้าน้อยปกติกับน้อยเฉพาะกิจเจ็ดชนเนาะจ้า พี พี เอฟ ซี จ้าเจ็ดมีเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หกแปด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง วี ไอ พี จ้า ห้า สี่รูดจ้า นอย วี ไอ พี กับนอยพิเศษเด่นสี่โซนเนาะจ้ามือนี่จ้า พี พี เอฟ ซี จ้า ห้ามีห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปดจ้ะ สี่เก้า ตัวเน้นตัวที่จอยชอบจ้าน้อยเฉพาะกิจ แปดสอง เจ็ดเก้าสามเจ็ด สี่เจ็ดจ้าเจ็ดหนึ่ง หกศูนย์ ห้าแปด สี่แปดจ้า อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ พี พี เอฟ ซี จ้าบางครั้งกว่าจะเข้ามากบางครั้งกว่าจะเข้าน้อย เข้าบ้างหลุดบ้างจ้าคำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า สุดท้ายจากขอให้ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าคำแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า